โตโยต้า Rocco ทุกคนโคตรเท่สีดำดุๆเลยนะเอาดูออปชั่นภายนอกกันก่อนเซ็นเซอร์รอบคันมีกล้องหน้าด้วยแล้วโลโก้อย่างสวยดูชุดแต่ง roll bar มีมาให้ครับสวยมากดูดิตกแต่งโคตรสวยเลยเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้เนี่ยอย่างที่บอกเลยเซ็นเซอร์รอบคันที่สำคัญนะได้ล้อแม็กเดิมโรงงานมาด้วยครับใหญ่ๆบึ้มๆพร้อมลุยอย่างนี้เลยยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด4เส้นนะครับโคตรเท่ใครที่กำลังมองหากระบะแบบขี่แล้วดูดีมีภูมิฐานนะครับเป็นแบรนด์หลักนะหาอะไรเปลี่ยนง่ายราคาถูกค่า maintenance หรือว่าบำรุงรักษานะโคตรถูกเพราะมันคือโตโยต้า Revo Rocco ครับคันนี้ภาษีพรบต่อให้ครบนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวน์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงนะออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาแตะล้านเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับจอดอยู่ที่อารยะ 779,000 บาทและถ้าใครอยากผ่อนนะเบาๆ 11,000 บาทต่อสัญญาโคตรสวยเลยฟังเลขไมล์ดีๆใช้งานมาน้อยครับไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นออปชั่นก็ครบเลยนะภายในเหมือนนั่ง Fortuner แต่แบบออปชั่น Fortuner ในรถกระบะนะครับอย่างที่บอกแจ้งไปหมดแล้วเราคงราคาใครเห็นรีบมาจัดก่อนที่จะมีคนมาเอาไปครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เป็น rare item นะครับมาแป๊บเดียวไปแน่นอนถ้าเห็นคลิปนี้แล้วรีบมาจองก่อนจะมีคนเอาไปครองนะครับ